สวัสดีค่ะ Topsib เบียนงานที่ใช้ทั้งความอดทนและความพิถีพิถันอย่างงานช่างไม้ จะมามัวนั่งทำทีละนิดคงไม่ทันใจวัยรุ่น ดังนั้นอุปกรณ์และเครื่องจักรสุดเจ๋งก็ต้องมา ช่วยแปลงไม้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นของดีมีราคา จะตัด รีด กลึง ไสหรือแกะสลักใดๆ งานก็เนียบเฉียบได้โลก ต้องร้องโอ้โหดังๆเลย เอาจะรอช้ากันอยู่ใหญ่ไปดูกันเลยจ้า เวสเทค งานกำจัดและถอนต้นไม้ที่เกะกะแสนยุ่งยาก มักสร้างความรำคาญใจให้คุณและผู้อื่นเสมอ แต่เครื่องจักรหน้าตาคล้ายกรรไกรยักษ์สุดคมที่เห็นอยู่นี่ สามารถตัดต้นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ได้ง่ายได้ ไม่ต้องเผชิญปัญหาต้นไม้โค่นล้ม หรือหักระหว่างการตัด โดยติดตั้งอุปกรณ์นี้กับเครนยก เครื่องตัดจะค่อยๆ ครอบต้นไม้ที่ต้องการตัด แล้วเฉือนออกดังฟืบ แป๊บเดียวเกลี้ยงในพริบตา ซึ่งเครื่องตัดนี้นิยมนำมาใช้ในการสร้างทัศนียภาพอันสวยงาม และกำจัดเหล่าต้นไม้ที่ตัดยาก ด้วยเทคโนโลยีสุดทันสมัย โดยไม่ต้องเสี่ยงอันตราย ชมิดเลอร์ การใช้เครื่องตัดไม้อัตโนมัติ ผู้ใช้งานต้องมีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการวัดองศาและการออกแบบที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน แต่ชมิดเลอร์ต่างจากเครื่องตัดไม้อัตโนมัติอื่นๆ ด้วยระบบการตั้งค่าแบบพิเศษทำให้การตัดไม้ของคุณเป็นไปตามแผน มีเครื่องจักรประมวลผลด้วยลำแสง จึงไม่ต้องกังวลถึงความคลาดเคลื่อน เลื่อนนัดใดๆ ตัดไม้ได้ทั้งตามแนวยาว แนวขวาง และแนวทะแยงมุมได้ครบ จบในเครื่องเดียวอีกต่างหาก เลิศค่ะ มังกรพยองเดชด้วยอุปกรณ์งานไม้ สุดยอดประติมากรรมแกะสลักไม้จากทีมช่างไม้จากเวียดนามกลุ่มนี้ สร้างผลงานสุดอลังการที่ใช้เวลานานกว่า หก เดือน ในการสร้างมังกรไม้ ดากอนดิโอรามา ส่วนการทำสร้างจากท่อนไม้และอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะนำมาแกะสลักด้วยแรงงานฝีมือเยี่ยม กลายเป็นผลงานสุดเจ๋ง เหมือนหลุดออกมาจากโลกแฟนตาซี แถมราคาจับต้องได้แบบนี้ แต่ถ้าสั่งจอง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เมื่อไหร่นะ ก้อนเมทัล หากคุณต้องการแปรรูปท่อนไม้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นไม้แกะสลักแสนสวยได้เร็วทันใจ งานต้องมอบหน้าที่ให้ก้อนเมทัลที่ทำได้สารพัดงานในเครื่องเดียว ทั้งตัด เฉือน ไส แกะสลัก และขัดด้วยหัวชนิดต่างๆ ที่จัดไม่พร้อมสับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้น งานไม้สวยๆก็พร้อมใช้ แถมไม่ต้องกลัวเศษไม้กระเด็นใส่ เพราะมีประตูปิดให้เรียบร้อย และยังเห็นการทำงานได้อีกต่างหาก ว้าว สุดยอดจริงๆ ยกนิ้วให้เลย มาสโล ซี เอ็น ซี คนเราอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ อยากทำงานศิลปะหรือของใช้จากไม้ แต่รู้สึกว่าฝีมือด้านการตัดไม้ยังเป็นศูนย์ เครื่องมืออย่าง Maslow ซี เอ็น ซี อาจเป็นตัวช่วยที่ดีให้คุณได้ ด้วยดีไซน์ที่ออกมาให้ทำงานร่วมกับโปรแกรมพิเศษ สามารถกำหนดลวดลาย และองศาการตัดให้ออกมาตามแบบที่ต้องการเป๊ะๆ จะกี่สิบโค้ง กี่แบบแป้น หรือลวดลายเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ หมดปัญหาหลังขดหลังแข็งเลื่อยไม้เองแล้วล่ะค่ะ เวอร์เมีย เวลากำจัดต้นไม้ขนาดใหญ่ มักจะเหลือตอไม้เกะกะอยู่ที่ส่วนหน้าบ้านของคุณ แต่ไม่ต้องใช้แรงคนถอนออกนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่เวอร์เมียรุ่น เอส สี่ หกศูนย์ ที เอ็กซ์ กันดีกว่า ที่สามารถลบตอไม้ที่แสนเกะกะได้หมดจด อย่างกับใช้ Photoshop ภายในเวลาไม่ถึง สี่ นาที แถมสนุกมากขึ้น ตรงที่ใช้รีโมทบังคับนี่แหละ หมดห่วงเรื่องส่วนของคุณจะเสียหาย เพราะเครื่องจักรนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และไม่ทำลายหน้าดิน หลังจากใช้งานเสร็จก็แค่เกลี่ยอีกนิดหน่อย พร้อมจัดสวนสวยๆตามใจชอบได้เลย Ledinek Polypress สงสัยกันไหมคะว่าไม้อัดแปรรูปหรือกูแลมที่ดูเปราะบางกลายร่างเป็นแบบโค้งสวยได้อย่างไรคำตอบก็อยู่ที่เจ้าเครื่องนี้ ซึ่งมีชื่อว่า Ledinek Polypress โดยจะลำเลียงไม้แผ่นขึ้นมาก่อนทีละทอด จากนั้นพอได้ตามปริมาณที่ต้องการแล้ว ส่วนสำหรับบีบอัดจากสองฝั่ง จะค่อยๆเลื่อนเข้ามาช่วยกันจัดระเบียบสังคม และอัดด้วยความแรงเพื่อให้เป็นไปตามรูปร่างที่ต้องการทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งออกมาโค้งสวยดีไซน์งามอย่างที่เห็น เมบอ เอช แอล เอช หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ถ้าจะลอกเปลือกไม้ท่อนใหญ่สักท่อน ใช้เวลาทั้งวันคงไม่เสร็จแน่ๆ แต่พอลองใช้เมบอ เอช แอล เอช หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สบายสุดๆเลย เพราะมีล้อหมุน หก ชุด ที่สามารถปรับความเร็วได้ตามสไตล์ผู้ใช้ และความเร่งด่วนของงาน วิธีการทำงาน มันจะใช้ล้อหมุนขนาดใหญ่ทำให้ท่อนไม้ขนาด หนึ่งจุดสอง เมตร เคลื่อนที่แบบหมุน และมีเครื่องใส่ไม้ขนาดใหญ่ค่อยๆกดลงไป ให้เปลือกไม้ลอกออกจนหมดจด ฟืบ แป๊บเดียวเนียนกริบ ลืมไปเลยว่าเคยขรุขระ Frame Multisaw สมัยก่อนกว่าช่างไม้จะเลื่อยเป็นแผ่นๆให้มีขนาดเท่ากัน บางทีไซส์ไม่เท่ากันอีก งั้นต้องให้ ดี อัน ไท เอ็ม โฟร์ ไฟว์ ซีโร่ จัดการ ความผิดพลาดที่ทำให้ต้องนั่งปาดเหงื่อก็จะหมดไป เพราะถูกออกแบบด้วยเลื่อยจำนวนหลายซี่ ที่กะระยะห่างเท่าๆกัน เพียงนำแผ่นไม้ตัดด้วยกรอบเลื่อยที่ตั้งอยู่บนราง เครื่องจะค่อยๆเลื่อนแผ่นไม้ออกมา ได้เท่ากันในคราวเดียว เจ๋งไปเลย ทุ่นแรงสุดๆ อี แซด เอ Corner ช่างมือใหม่อย่างเราๆ คงเคยมีอารมณ์เบื่องานเก็บรายละเอียดจุกจิกอย่างการใส่ไม้ที่ทำให้ร้องอี แต่เครื่องใส่เก็บขอบมูลไม้ง่ายๆ อย่าง อี แซด เอ Corner อย่าง Woodpecker นี่แหละช่วยเปลี่ยนงานยากเป็นงานง่าย ด้วยใบมีดสุดคมที่สามารถเก็บขอบได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใดๆให้ยุ่งยาก แค่ออกแรงไส ไสและใส่เข้าไป ก็สามารถเก็บขอบได้หลากหลายรูปแบบแล้ว ง่ายๆ แถมมุมไม้สวยดังใจสั่งเลย Hillsaw อาร์ สองร้อย หากคุณกังวลว่าท่อนไม้ขนาดเล็กๆเหล่านี้จะนำมาแปรรูปให้เป็นวัสดุของเฟอร์นิเจอร์สุดหรูไม่ได้ งั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Hillsaw อาร์ สองร้อย ที่ใช้สำหรับตัดไม้ขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบสาม เซนติเมตร ด้วยใบเลื่อยจำนวนมากที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ สามารถแปรรูปไม้ได้หลายรูปแบบตามจุดประสงค์ในการใช้งาน โดยมีระบบตั้งค่าการใช้งานที่แตกต่างกัน สามารถแปรรูปไม้ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร เพียงเท่านี้งานสร้างเฟอร์นิเจอร์สุดหรูก็สำเร็จได้ไม่ยากแล้วจ้า confirm เมซันแบมบู หากนึกถึงโรงงานผลิตไม้ไผ่แปรรูปขนาดใหญ่ระดับโลก หนึ่งในนั้นต้องมีโรงงานเมซันแบมบู ผู้เชี่ยวชาญการผลิตไม้ไผ่แปรรูปจากจีน โดยโรงงานแห่งนี้ประกอบด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ทั้งเครื่องตัด เครื่องขัดไม้ เครื่องรีดกลึง เครื่องใส่ไม้ และอื่นๆอีกมากมาย ช่วยแปลงร่างไม้ไผ่หน้าตาธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นอุปกรณ์พร้อมทำเฟอร์นิเจอร์สวยงาม เรียบเสมอกันทุกชิ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องเสี้ยนเลยสักนิดเดียว ลิกนาทู ช่างไม้ที่ต้องการให้งานตัดสมบูรณ์แบบได้ในขั้นตอนเดียว ลิกนาทูตอบโจทย์คุณได้ เพราะมาพร้อมกับระบบวัดและระบุค่าต่างๆ บอกตำแหน่งของสกรูและเดือยได้แม่นยำ ตัดได้ทั้งมุมฉากและมุมอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว ใช้ก็ง่าย เพียงติดตั้งอุปกรณ์นี้ไว้ที่ขอบไม้ หรือแผ่นไม้ที่ต้องการสร้างเป็นเดือย แล้ววัดระยะจากแม่พิมพ์เท่านั้น แล้วค่อยใช้สว่านเก็บงานอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จ ไม่ต้องตาเขตาเหล่วัดกันให้เมื่อยอีกต่อไป Trend Corner Chisel งานเก็บรายละเอียดของไม้ ถ้าทำดีมีโอกาสทำเงินได้เพิ่มขึ้น วันนี้เราขอเสนออุปกรณ์สุดพิเศษอย่าง เทน ซิลเก็บขอบที่จะเปลี่ยนขอบไม้กลมๆ ให้กลายเป็นขอบสี่เหลี่ยมอย่างง่ายได้ วิธีใช้ก็ง่ายๆ เพียงใช้คู่กับค้อน ตอกซิลเก็บขอบนี้ปึ้งเดียว ขอบไม้ก็เหลี่ยมทันใจ เหมาะกับงานประกอบกับจิ๊กบานพับ และจิ๊กล็อกประตูของประตูไม้ หรือใช้ตอกเพื่อเพิ่มความสวยงาม ให้ขอบประตูก็ได้ โหย งานยากกลายเป็นงานกล้วยๆ โอ้จอร์ดมันยอดมาก บรูซาดิกาบอลลี่ ไม้แปรรูปบางชนิดมักมีผิวหยาบ หรือรูปทรงของไม้อาจมีลักษณะเหลี่ยมคม อาจเสี่ยงต่อการโดนเสี้ยนตำได้ ดังนั้นก่อนจะเอาไปใช้งาน ควรผ่านเจ้าเครื่อง บรูซาดิกาบอลลี่ซะก่อน เพียงสอดไม้เข้าไปในเครื่องที่มีสายพาน ค่อยๆควบคุมไม้จนสุดปลายอีกด้านหนึ่ง ปรื๊ด ออกมาเนียน เนียบ เฉียบยิ่งกว่าใช้แอปอีก ที่สำคัญคือ เครื่องนี้เหมาะสำหรับใช้งานในวัสดุที่ทำจากไม้ ไม้ไผ่ หวาย หรือโลหะ หลังจากขัดแล้ว มักนำไปทำเป็นส่วนประกอบของเฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งของต่างๆ เช่น คาร่ม ด้ามจับต่างๆ หรือที่ตั้งสำหรับแขวนเสื้อคลุมได้อีกด้วย เอ็ม ที Center Gate การเจาะรูไม้อาจจะดูเหมือนง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะเออ แต่ถ้ามือไม่โปรพอและอยากทำได้แบบ ทู in วัน ช่างเขาแนะนำว่าลองใช้ เอ็ม ที Center Gate อุปกรณ์วัดเกจและทำจิ๊กเจาะเดือยกลมของ Woodpecker ชิ้นนี้ดู ช่วยให้หาจุดศูนย์กลางของขอบแผ่นไม้ได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องเสียเวลาวัดด้วยอุปกรณ์อื่นๆให้ยุ่งยาก แค่เปลี่ยนแท่งเหล็กด้านในเป็นขนาดต่างๆตามความกว้างของแผ่นไม้ที่ต้องการ ก็ได้ชิ้นงานแจ่มๆแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องทำจิ๊กเจาะเดือยแบบกลมที่พกพาสะดวก เพียงใช้คู่กับสว่านเจาะเท่านั้น การันตีความแม่นยำล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ Mafell เค เอส เอส หกสิบ ถ้าช่างไม้คนไหนเจอใบเลื่อยไม่คม ตัดอะไรก็ไม่ขาด และต้องเปลี่ยนใบเลื่อยอยู่บ่อยๆ คงหงุดหงิดหัวร้อนทั้งวันแน่ๆ แต่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อย่าง Mafell เค เอส เอส หกสิบ มีประสิทธิภาพการใช้งานที่ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว เพราะมีมอเตอร์พลังงานสูง พร้อมใบเลื่อยสุดคม ไม่ว่าแผ่นไม้จะแข็งแค่ไหน ก็สามารถตัดแนวขวางได้สบายหรือ แถมมีรางบอกตัวเลขระบุค่าต่างๆได้แม่นเป๊ะ ไม่ต้องวัดให้เสียเวลา แถมพกพาสะดวก ถ้าใช้งานง่ายแบบนี้ ช่างไม้มือโปรต้องมีติดบ้านไว้เลยนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ